ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้ Burgman 400 เป็นรถสกูตเตอร์แม็กซี่ที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน ด้วยความลงตัวระหว่างสมรรถนะความสะดวกสบายและความคุ้มค่าเหมาะสำหรับทั้งผู้ใช้ในเมืองนักเดินทางไกล และผู้ที่ต้องการพาหนะระดับพรีเมียม โดยไม่ต้องขยับไปสู่รถมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ ในรุ่นล่าสุดนี้ซูซูกิได้พัฒนา Burgman 400 ให้มีดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้น และให้ประสบการณ์การขับขี่ที่สนุกสนานยิ่งขึ้น หนึ่งในจุดเด่นของ Burgman 400 คือการออกแบบที่ทันสมัยไฟหน้าเลดแบบคู่ที่ให้ความสว่างชัดเจนพร้อมลุคสปอร์ต ด้านหน้าได้รับการออกแบบให้มีความเพรียวลม ช่วยลดแรงต้านลมและทำให้การขับขี่ราบรื่นขึ้น วัสดุที่ใช้ในตัวรถให้ความรู้สึกพรีเมียม ทำให้ Burgman 400 เป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งในตลาดรถสกูตเตอร์แม็กซี่ เครื่องยนต์ของ Burgman 400 เป็นแบบ 1 สูบขนาด 399 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำให้สมดุลที่ดีระหว่างพละกำลังและความประหยัดน้ำมัน การออกแบบให้มีแรงบิดดีในรอบต่ำช่วยให้เหมาะกับการขับขี่ทั้งในเมืองและบนทางหลวง ระบบเกียร์ CVT ทำให้การเร่งความเร็วเป็นไปอย่างราบรื่น ตอบสนองต่อคันเร่งได้ดีรุ่นใหม่นี้ยังผ่านมาตรฐานไอเสียที่เข้มงวดขึ้นโดยไม่ลดทอนสมรรถนะ ทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ความสะดวกสบายเป็นจุดแข็งของตระกูล Burgman มาโดยตลอดและรุ่น 400 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเบาะนั่งขนาดใหญ่และบุหนานุ่มให้ความสบายทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้าย เบาะแบบสเต็ปช่วยให้ท่านั่งสบาย ลดอาการเมื่อยล้าระหว่างการเดินทางไกล นอกจากนี้ยังมีชิลหน้าทรงสูงที่ช่วยป้องกันลมและฝุ่นละออง ทำให้การขับขี่สบายขึ้นแฮนด์บาร์ที่จัดวางอย่างเหมาะสม และพื้นที่วางเท้าที่กว้างขวางช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถหาตำแหน่งการนั่งที่เป็นธรรมชาติได้ง่าย ในด้านพื้นที่เก็บสัมภาระ Burgman 400 โดดเด่นเช่นกันใต้เบาะมีพื้นที่ความจุถึง 42 ลิตรเพียงพอสำหรับหมวกกันน็อกเต็มใบและของใช้อื่นๆทำให้เหมาะสำหรับผู้ใช้ในชีวิตประจำวันหรือผู้ที่ต้องการพื้นที่เก็บของเพิ่มสำหรับข้าวของเครื่องใช้ นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของด้านหน้าพร้อมช่องเสียบไฟ 12V สำหรับชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ระหว่างเดินทาง Burgman 400 ไม่ได้มีดีแค่ความสะดวกสบายแต่ยังให้การขับขี่ที่มั่นคงและมั่นใจ โครงรถที่มีน้ำหนักเบาช่วยให้ควบคุมง่าย ทั้งการขับขี่ในเมืองและการทำความเร็วบนทางหลวง ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คเดี่ยวด้านหลังถูกปรับจูนมาให้ซับแรงกระแทกได้ดี ทำให้การขับขี่นุ่มนวลระบบเบรกเป็นแบบดิสหน้าหลัง พร้อม ABS ช่วยให้เบรกมีประสิทธิภาพและปลอดภัยในทุกสภาพถนน ในด้านเทคโนโลยีและฟีเจอร์ Burgman 400 มาพร้อมหน้าปัดแบบดิจิทัลอนาล็อก แสดงข้อมูลสำคัญอย่างครบถ้วนเช่นความเร็วระดับน้ำมันระยะทางและอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีระบบ Traction Control ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่บนถนนลื่น ซูซูกิยังพัฒนาให้เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันขึ้นด้วยระบบหัวฉีดที่ทันสมัย ทำให้ผู้ขับขี่เดินทางได้ไกลขึ้นโดยใช้เชื้อเพลิงน้อยลง สำหรับผู้ที่มองหาสกูตเตอร์ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ สมรรถนะและความสะดวกสบาย Suzuki Burgman 400 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเป็นสะพานเชื่อมระหว่างรถมอเตอร์ไซค์และสกูตเตอร์แบบดั้งเดิม มอบประสบการณ์ระดับพรีเมียมที่ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล ไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือท่องเที่ยว Burgman 400 ก็เป็นเพื่อนคู่ใจที่ไว้ใจได้ด้วยการปรับปรุงใหม่ที่เพิ่มความสมบูรณ์แบบขึ้นไปอีกขั้น ซูซูกิยังคงรักษาตำแหน่งผู้นำในตลาดสกูตเตอร์แม็กซี่ทำให้รุ่นนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่ต้องการสกูตเตอร์ที่หรูหราและทรงพลังในหนึ่งเดียว